โรคมะเร็งยังน่ากลัวอยู่ไหมฮะ
โรคมะเร็งก็ยังเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรโลกนั่นแหละ
ปัจจุบันเห็นทราบมาว่ามีการรักษามะเร็งที่เป็นการรักษาแบบมุ่งเป้าแล้วก็มีการใช้ภูมิคุ้มกันบำบัดด้วยครับ
อืม ก็คือมียาเคมีบำบัดยามุ่งเป้ากับภูมิคุ้มกันบำบัด
อืม
ตัวยาเคมีบำบัดน่ะมีผลข้างเคียงที่เยอะหน่อย ถ้าสมัยก่อนน่ะสมมติเราให้ไปเนี่ยโอกาสที่โรคจะตอบสนอง โดยเฉลี่ยมันจะประมาณสักแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์มันไม่ใช่ว่าคนไข้ทุกคน
อ๋อก็ต้อง จะสามารถใช้มุ่งเป้าได้หรือภูมิคุ้มกันบำบัดได้
จะสามารถใช้ ใช่ คือมันมันเราต้องเจอเขาก่อนแล้วเราให้ยาเข้าไปที่ตรงจุด เราพบว่าอัตราการตอบสนองที่มันขึ้นไปสูงถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โห
อืม
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมนะครับเข้าสู่ Believe หมอ or not นะครับวันนี้เราอยู่กันที่สมิติเวชสุขุมวิทนะครับรายการนี้ครับเป็นรายการที่ถามตอบเกี่ยวกับปัญหาเรื่องของสุขภาพนะครับใครที่มีปัญหาเรื่องสุขภาพเรื่องไหนก็แล้วแต่เดี๋ยวจะไปถามหมอให้เชื่อหมอเถอะถ้าไม่เชื่อหมอแล้วเราจะไปเชื่อใครครับต้องบอกว่าในปัจจุบันนี้นะครับการรักษาโรคมะเร็งนะครับเรามีพัฒนาการในการรักษานี้ไปไกลมากแล้วนะครับแต่ก็อย่างที่ทุกคนทราบดีนะครับว่าการรักษาโรคมะเร็งที่เราคุ้นชินกันนั่นก็คือการทำคีโมหรือว่าให้เคมีบำบัดนะครับเพื่อชะลอแล้วก็ลดการเจริญเติบโตนะครับของเซลล์มะเร็งแต่ว่าก็จะมีเอฟเฟกต์นะครับที่เกิดขึ้นกับร่างกายของเราต่างๆนานาอย่างที่เราทราบกันนะครับแต่ในปัจจุบันนี้นะครับสำหรับการรักษาโรคมะเร็งนะครับพัฒนาไปอีกขั้นหนึ่งแล้วนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่การแพทย์แม่นยำนะครับการรักษามะเร็งด้วยยามุ่งเป้าและภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับวันนี้นะครับเดี๋ยวเราจะไปถามคุณหมอให้ละเอียดเลยนะครับสำหรับการรักษามะเร็งด้วยยามุ่งเป้านะครับแล้วก็ภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับมีวิธีการรักษาอย่างไรเดี๋ยวไปเจอคุณหมอกันเลยครับผมนัดคุณหมอไว้แล้วครับ คุณผู้ชมครับและตอนนี้นะครับผมอยู่กับนายแพทย์ภูชัยพิทักษ์กิจนุกูลนะครับสาขาอายุรศาสตร์มะเร็งวิทยานะครับโรงพยาบาลสมิติเวชสุขุมวิทนะครับสวัสดีครับ
ครับยินดีครับ
คุณหมอครับวันนี้เราคุยกันยาวๆนิดนึงนะครับเกี่ยวกับเรื่องของมะเร็งแล้วก็เรื่องของการรักษา
ได้เลยครับยินดีครับ อืม
มะเร็งด้วยนะครับอยากจะให้คุณหมอเล่าให้เราฟังคร่าวๆนิดนึงครับเกี่ยวกับเรื่องของการรักษาโรคมะเร็งในปัจจุบันเห็นทราบมาว่ามีการรักษามะเร็งที่เป็นการรักษาแบบมุ่งเป้าแล้วก็มีการใช้
อืม
ภูมิคุ้มกันบำบัดด้วย
ครับ
อยากให้คุณหมออธิบายให้ฟังนิดนึงครับ
ก็จริงๆการรักษาโรคมะเร็งอ่ะมันก็มีการรักษาด้วยกันหลายๆวิธีนะเช่นการผ่าตัด
อือฮึ ครับ
การฉายแสง
อืม
การใช้ยา
อือฮึ
ยาเนี่ยสมัยก่อนก็มีแค่ยาเคมีบำบัด
ครับ
แต่ประมาณสักสิบยี่สิบปีนี้เริ่มมีเรียกยามุ่งเป้า
อ่า
กับประมาณสักสิบปีมานี้ก็มียาที่เรียกว่าภูมิยาภูมิคุ้มกันบำบัด
ครับ
ซึ่ง ยาทั้งสามกลุ่มเนี่ยมันออกฤทธิ์ไม่เหมือนกัน
อืมอืม
แตกต่างกันไป
ครับ
การรักษามะเร็งส่วนใหญ่ก็ใช้การผสมผสานกันของ สามสี่ วิธีเนี้ย
อ่าฮะ
บางคนก็แค่ผ่าตัดอย่างเดียว
ครับ
บางมะเร็งก็ฉายแสงกับเคมีบำบัดก่อนแล้วค่อยผ่าตัด
อือฮึ อืม
บางเคสก็ผ่าตัดก่อนแล้วค่อยมาตามด้วยเคมีบำบัดหรือฉายแสง
อืม
หลังๆก็มีข้อมูลเยอะขึ้นว่า ในมะเร็งบางอย่างถ้าเราให้ยาเคมีบำบัดร่วมกับภูมิคุ้มกันบำบัดก่อนผ่าตัด
ครับ
จะทำให้อัตราการหายขาดมันสูงขึ้นกว่าเดิมอะไรแบบนี้ครับ
อา ซึ่งอันนี้ก็ต้องมาประเมินคนไข้อีกทีหนึ่งว่าแต่ละคน
ก็แล้วแต่โรคแล้วแต่ว่ามะเร็งชนิดไหน
อา
ระยะอะไรอะไรเงี้ยฮะ
ครับ
คือการรักษาทางการแพทย์เราจะ รักษาตาม การศึกษานะ
อืมๆ
อืม
ครับทีนี้การรักษาย้อนกลับไปอย่างที่เรารู้จักกันก็คือเคมีบำบัดหรือว่าการให้คีโม
อืม ครับใช่
ถูกต้องไหมครับอันนี้วิธีการของมันคือ
อ่าเดี๋ยวอธิบายให้ฟังว่าก็คือมียาเคมีบำบัดยามุ่งเป้ากับภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ย
ครับ อืม ครับ
ไอตัวยาเคมีบำบัดน่ะจริงๆมันเป็นยาที่ให้เข้าไปแล้วมันจะไปฆ่าเซลล์ที่มันแบ่งตัวเร็วๆอย่างเช่นเซลล์มะเร็งเนี่ยแบ่งตัวเร็ว
อา ครับ
แต่เซลล์ในร่างกายเราหลายๆเซลล์แบ่งตัวเร็วเช่นเซลล์เม็ดเลือดเซลล์รากผมเซลล์ระบบทางเดินอาหารอะไรพวกเนี้ย
อือฮึ อืมๆ
ฉะนั้นการให้ยาเคมีบำบัดน่ะ ก็เลยจะมีผลข้างเคียงที่เยอะหน่อย
ครับ
เช่นบางคนก็เม็ดเลือดขาวต่ำเกล็ดเลือดต่ำโลหิตจางคลื่นไส้อาเจียนผมร่วงอะไรพวกเนี้ยฮะ
อา อือฮึ อืม
การให้ยาเคมีบำบัดจริงก็เหมือนกับเอาระเบิดอะไปหย่อนตู้มก็
ตูม
คนคนดีคนร้ายก็ ตายไปด้วยกัน
อ๋อ
แต่คือเซลล์ในร่างกายเราอะเซลล์ที่ดีๆอะ
ครับ
มันจะกลับขึ้นมา
อ๋อ
แบ่งตัวได้เร็ว
อืมๆ
นั้นผลข้างเคียงมันก็จะคือร่างกายเราก็จะพร้อมจนถึงก่อนจะให้ยาเคมีบำบัดรอบต่อไปอะ
ครับ
แต่เซลล์มะเร็งอ่ะเนื่องจากกลไกการแบ่งตัวการปรับตัวมันไม่ดีเท่าเซลล์ปกตินะจริงๆแล้วอ่ะนั้นเซลล์มะเร็งมันก็จะค่อยๆลดลดน้อยลงไปเรื่อยๆ
อะฮะ อา ครับ
แต่เซลล์ดีมันจะขึ้นมาเป็นปกติก่อนจะให้ยารอบต่อไป
อืม
แต่ยาหลังๆเราก็คือทางการแพทย์เราเนื่องจากมะเร็งเป็นโรคที่คนเป็นกันเยอะเนาะ
อือฮึ ครับ
งั้นงานวิจัยเงินลงทุนอะไรทั้งหลายทั้งปวงของต่างประเทศอ่ะมันก็มาเยอะ
อืม
งั้นเราก็จะมีความรู้ใหม่ๆเกิดขึ้นมากมายว่า ประมาณสักยี่สิบปีเนี่ยก็จะเจอว่าบนผิวของเซลล์มะเร็งเนี่ย มันจะมีตัวรับซึ่งซึ่งแตกต่างจากเซลล์ปกติ
อือฮึ
แล้วถ้าตัวตัวรับเนี่ยถ้ามันทำงานผิดปกติเนี่ยมันจะมีการส่งสัญญาณเข้าไปในตัวเขาเรียกนิวเคลียส
อือฮึ
ของเซลล์ให้ให้มันมีการแบ่งตัว
ครับ
จากหนึ่งเป็นสอง สองเป็นสี่ สี่เป็นแปดอะไรแบบเนี้ย
อืม
เราก็ มีความรู้ว่าถ้าเราสามารถจะไป attack ไอ้ตรงตัวรับหรือเขาเรียกว่า receptor พวกเนี้ย
อืม
ให้มันไม่ทำงาน
อือฮึ
ด้วยยาด้วยอะไรทั้งหลายทั้งปวงเนี่ย
ครับ
พอตัวรับตัวนี้มันไม่ทำงานเซลล์มะเร็งมันเหมือนไม่มีอาหาร ไป feed มันอะ
อา
มันก็จะค่อยๆฝ่อ
อ๋อ
ตายไป อืมตัวนี้เราก็ต้องมีเทคโนโลยีที่ว่าจะมาจับว่า
โอเค
มะเร็งคนเนี้ย มีความผิดปกติที่ตัวรับตัวไหนบ้าง
ครับ
แล้วมียาที่พอจะรักษาออกมารักษาตรงนี้ได้หรือยัง
อือฮึ
อันนี้ต้องต้องใช้วิธีการตรวจ
อืม
ส่วนไอ้ภูมิคุ้มกันบำบัดน่ะ
ครับ
จะเป็นอีกวิธีหนึ่งเลย ก็คือมันจะออกออกแนวธรรมชาตินิดนึงก็คือว่าเราฉีดยาเข้าไป
อา
ทำให้เม็ดเลือดขาวเราน่ะ
ครับ
มันเหมือนมันมันแข็งแรงขึ้นมันเห็นเซลล์มะเร็งได้ดีขึ้น
อือฮึ อืม
แล้วเม็ดเลือดขาวเราอ่ะก็จะไปล้อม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 เซลล์มะเร็ง แล้วก็ไปฆ่าเซลล์มะเร็ง
ครับ อือฮึ
ให้มันค่อยๆค่อยๆค่อยๆฝ่อไป
ครับ
อือฮึ
ซึ่งแต่ละวิธีก็อย่างที่บอกว่าก็คือต้องประเมินโดยคุณหมอ
ก็ใช่
อีกทีหนึ่งอยู่ดีว่า
ใช่มันต้องมีการตรวจเพิ่มเติมอ่ะเพราะว่ามะเร็งแต่ละอย่างเนี่ยการรักษามันก็จะไม่เหมือนกันเลย
เรา ครับ อืมอืม
ครับ
ครับผมแล้วอยากให้คุณหมอช่วยอธิบายเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับเรื่องการตรวจยีนมะเร็งกลายพันธุ์ครับคุณหมอ
อ่าอ่า ก็คือการการที่เราจะเลือกว่าคนไข้คนเนี้ยจะสามารถใช้ยามุ่งเป้าได้ไหม
ครับ
หรือยาตัวไหน
อะฮะ
หรือภูมิคุ้มกันบำบัดจะได้ผลหรือเปล่าเนี่ย
ครับ
มันต้องตรวจเพิ่มเติมก่อน
อ๋อก็ต้อง
มันไม่ใช่ว่าคนไข้ทุกคน
จะสามารถใช้มุ่งเป้าได้หรือภูมิคุ้มกัน่บำบัดได้
จะสามารถใช้ ใช คือมันมันเราต้องเจอเขาก่อนอะว่ามีความเปลี่ยนแปลงหรือเขาเรียกว่ามี mutation ของ
อือฮึ
ของไอ้จุดพวกเนี้ย
ครับ
ซึ่งการตรวจมันก็ตรวจได้จากทั้งจากตัวมะเร็งมันถึงเราเราจะตัดชิ้นเนื้อมาตรวจเนาะ
อะฮะครับ
เราก็จะเอาเซลล์เซลล์มะเร็งอันนั้นอะไปตรวจได้
อืม
ว่าเซลล์มะเร็งของเขาอะมีความเปลี่ยนแปลงอะไรหรือเปล่า
อือฮึ
ที่จะให้ยาที่มารักษาหรือมันก็จะมีตัวบางอย่างที่จะช่วยบอกว่าเออคนเนี้ยภูมิคุ้มกันบำบัดอะน่าจะได้ผล
ครับ น่าจะเหมาะกว่า
ครับ
อาโอเคนี่คือ
คือไอยาพุ่งมุ่งเป้ากับภูมิคุ้มกันบำบัดมันจะมีข้อดีของเขาก็คือว่าถ้าสมัยก่อนอะพวกยาเคมีบำบัดอะ
ครับ อืม
สมมุติเราให้ไปเนี่ยโอกาสที่โรคจะตอบสนองหรือแบบให้แล้วก้อนยุบลงเนี่ย
อือฮึ
โดยเฉลี่ยมันจะประมาณสักแค่ ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์
ถือว่าน้อยหรือเยอะครับคุณหมอ
ก็ไม่เยอะว่างั้นเถอะ
ไม่เยอะครับ
แต่ถ้าเราเจอจุดเราเจอมุ่งเป้ามันเหมือนเราเราตัดเสื้อ
อา
ก็ถ้าเราเจอว่ามีความเปลี่ยนแปลงพวกนั้น
อือฮึ
แล้วเราให้ยาเข้าไปที่ตรงจุด
อืมๆ
เราพบว่าอัตราการตอบสนองที่มันขึ้นไปสูงถึง เจ็ดถึงแปดสิบเปอร์เซ็นต์
โอ้โฮ
อืมก็สูงขึ้นเยอะ
ครับเป็นเท่าตัวเลยนะครับ
ครับ ใช่แล้วก็ผลข้างเคียงก็น้อยกว่ายาเคมีบำบัด
ครับ อา ครับ
นะ
ผลข้างเคียงของมุ่งเป้ากับ
ยาพุ่งเป้าส่วนใหญ่มันถ้าผลข้างเคียงมันจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องทางผิวหนัง
อือฮึ
บางคนมีผื่นบางคนผิวแห้ง
ครับ
หรือบางคนมีเจ็บฝ่ามือฝ่าเท้าอะไรแบบเนี้ยแต่ส่วนพวกผมร่วงพวกเม็ดเลือดขาวตกพวกนี้ไม่ค่อยมี
ครับ
คลื่นไส้อาเจียนเหมือนในหนังเนี่ยไม่มี
อะฮะ
นะ
ครับแล้วการรักษาแบบยามุ่งเป้ากับภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยมันสามารถรักษามะเร็งอะไรได้บ้างครับคุณหมอ
โอ้ เดี๋ยวนี้รักษาได้เกือบจริงๆต้องเรียนว่าเกือบทุกมะเร็งเลยนะ
อือฮึ ครับ
เราไล่ไปตั้งแต่หัวถึงเท้าเนี่ยมะเร็งสมองก็ได้นะ
อือฮึ อืม
มะเร็ง ช่องปากช่องคอเนี่ยก็ได้
ครับ
มะเร็งปอดมะเร็งเต้านมมะเร็งทางหลอดอาหาร มะเร็งกระเพาะมะเร็งตับมะเร็งลำไส้ใหญ่ได้เกือบหมดเลยนะ
อืม
มะเร็งไตอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
มันขึ้นอยู่กับว่าตรวจเจอไหม
อะฮะ
อืม
ถ้าเจอก็คือสามารถรักษาได้หมดเกี่ยวกั่บมะเร็งที่เกิดขึ้นเลย
ใช แล้วความความดีของไอ้ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ย
อะฮะ
คือหนึ่งนอกจากเรื่องผลข้างเคียงที่น้อยแล้วเนี่ยบางคนพบว่าโชคดีคือบางคนอ่ะคุมโรคได้ยาวหลายหลายปีเลย
อืม อือฮึโอ้
อืม คือโดยปกติยาเคมีบำบัดเนี่ยมันจะคุมโรคได้อย่างเก่งก็สักหกเดือน
ครับ
ไม่ค่อยเกินปี
อะฮะ
แต่ภูมิคุ้มกันบำบัดเนี่ยเนื่องจากมันสอนให้เม็ดเลือดขาวเราอ่ะมันเก่งขึ้นไง
อืม
แล้วมันจะเป็นแนวค่อนข้างธรรมชาตินิดนึงคือบางคนที่ได้ผลเนี่ยบางคนคุมโรคได้แบบหลายปีเลยอ่ะ
อ๋อ
ห้าปีหกปีบางคนแบบเหมือนจะเรียกว่าถามว่ามีโอกาสหายได้ไหมก็ผมก็มีเคสบางเคสที่ได้ยาพวกนี้มา แปดเก้า ปีแล้วโรคมันยังไม่กำเริบเลยนะ
อืม ๆ ๆก็ถือว่าคุมได้ยาวดี
อืมก็ดี ใช่
ครับ
ยาวยาวมาก
ครับ คุณหมอแล้วอย่างงี้ถ้าเกิดว่าคนที่เป็นมะเร็ง แล้วเขาสามารถเลือกได้ไหมครับว่า อ๋อ อยากรักษาแบบมุ่งเป้า
มันต้องเจอเป้าก่อน
ผลข้างเคียง มันต้องเจอเป้าก่อน
คือไม่ใช่ว่าเราทุกคนจะจะใช้ยาได้อะ
อะฮะ
มันต้องเฉพาะเจาะจงอะว่างั้นเถอะ
อือฮึ
คือยามุ่งเป้ามันมียาเยอะเลยนะมันมีเป็นสิบสิบชนิดอะ
อืม
มันก็ขึ้นอยู่กับว่าเราเจอเป้าอันไหนมากกว่า
ต้องมาเจอสาเหตุก่อน
อืม
เจอเป้าก่อน
ถึงจะฮิตแล้วมันถึงจะ effective อ่ะ
ถึงจะเลือกวิธีการรักษาได้เพราะว่าเดี๋ยวเผื่อคลิปนี้ออกอากาศไปแล้ว
อืม
อา
ไม่ทุกคน
ถ้าถ้าไม่งั้นเราไม่เลือกเคมีบำบัดดีกว่าเพราะว่าเอฟเฟกต์เยอะเหลือเกิน
ไม่ไม่ ยาเคมีบำบัดยังยังยังมีประโยชน์อยู่
ยังมีประโยชน์อยู่
มัน หมอทางด้านมะเร็งเขาจะเป็นคนพิจารณาให้เอง
โอเคครับ แล้วก็สามารถใช้รักษามะเร็งได้ทุก stage เลยไหมครับคุณหมอครับ
ได้ก็คือจริงยาการพัฒการพัฒนายานะ
ครับ
ส่วนใหญ่มันจะเริ่มจากระยะสี่ก่อนมะเร็งระยะแพร่กระจายก่อน
อืม ครับ
ถ้าเกิดระยะสี่ยาได้ผลเขาก็จะทำวิจัยต่อลงมาในระยะเริ่มต้นอ่ะหนึ่งมะเร็งมันมีสี่ระยะเนาะ
อะฮะ ครับระยะเริ่มเริ่มต้นคือ
หนึ่งสองสามสี่
หนึ่ง
หนึ่งสองสามคือตอนนี้ถ้าเกิดยาภูมิคุ้มกันบำบัดกับยามุ่งเป้าเนี่ย stage สี่อ่ะใช้ได้แน่ๆมะเร็งแต่ละชนิดก็ยาแตกต่างกันไป
อา ครับ
ส่วนระยะที่สอง สามเนี่ยก็เริ่มมีงานวิจัยเยอะมากขึ้น
ว่าจะสามารถใช้ได้เริ่มใช้ได้
ที่เพราะว่าเพราะว่าให้แล้วมันได้ประโยชน์กว่าไม่ให้อะว่างั้นเถอะโอกาสหายขาดสูงขึ้น
อ๋อ ครับ
ครับโอกาสกลับมาเป็นซ้ำน้อยลงอะไรแบบนี้ครับ
อือฮึ แล้วทีนี้อยากทราบเรื่องของค่ารักษาพยาบาลการรักษา อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
เป็นยังไงบ้างครับ
ก็ก็ก็ต้องเรียนว่ายาพวกนี้เป็นยาที่ก็ราคาค่อนข้างแพง
อืม
ก็คือถ้าตกต่อเดือนก็ต้องหลายหมื่นจนถึงหลายแสนบาท
ครับ
นะครับแต่เนื่องจากโอเคคือประเทศไทยอ่ะก็เป็นประเทศที่ยังไม่ได้ไม่ได้ร่ำรวยมากนะ
อือฮึ
ทางทางบริษัทยาอะไรเขาก็เขาก็รู้แหละว่าถ้าอยากจะให้คนไทยเข้าถึงจริงๆน่ะมันต้องมีโปรแกรมช่วยเหลือคนไข้
อา
อย่างเช่นบางบางบางรายการก็ ซื้อหนึ่งครั้งฟรีหนึ่งครั้งอะไรอย่างเนี้ยคือขึ้นคือกับยาแต่ละตัวนะ
อือฮึ
ซึ่งซึ่งผอ.ของที่สมิติเวชท่านก็ใจดี
ครับ
ท่านก็ถ้าคนไข้คนไหนที่มีคุณสมบัติที่จะเข้าถึงโปรแกรมพวกนี้ได้ท่านก็ยินดี
อืม
นะครับโรงพยาบาลเราก็ยินดี
ครับ อา อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากเลย แต่ว่าเราก็ไม่ได้อยากให้ใคร มาเป็นอะไรอย่างเงี้ยเนาะคุณหมอเนาะโอเคแล้วทีนี้ถ้าเกิดว่าการปฏิบัติตัวระหว่างการรักษาคนไข้ต้องมีวิธีการดูแลหรือปฏิบัติตัวอย่างไรบ้าง
<laughs> ครับ อืม อ่า จริงๆหลักง่ายๆเลยก็คือมีสามอย่างคือหนึ่งรักษาร่างกายให้แข็งแรง
ครับ อือฮึ
สองรักษาใจให้แข็งแรง
อืม
กับสามคือถ้าเกิดมีผลข้างเคียงหรือมีความไม่สบายอะไรอ่ะ รีบแจ้งแพทย์รีบรายงานแพทย์หรือพยาบาล
อือฮึ
เนาะ การจะทำให้ร่างกายแข็งแรงก็ขึ้นอยู่กับเนี่ยก็ทานอาหารให้ถูกสุขลักษณะ
ครับ
ออกกำลังกายเนี่ยสำคัญ
อืมอืม
การนอนหลับพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยสำคัญ
อือฮึ
แล้วก็อย่าไปเครียด
ครับโหอันนี้
อย่าไปกังวล
ยากเลยครับ
อะไรมาอันนี้เข้าใจว่าจริงทำยากจริงแต่ก็มันมันก็ฝึกได้นะ
<laughs> ฮะ โอ้ครับผม
ฝึกได้ฝึกให้ไม่เครียดเนี่ยมันก็ฝึกได้อยู่การทำสมาธิการอะไรอย่างเงี้ยก็ก็มีประโยชน์แหละส่วนอันสามคือถ้ามีผลข้างเคียงอะไรก็โดยปกติถ้าส่วนตัวนะเวลาถ้าคนไข้มะเร็งที่มารักษากับผมอ่ะ
อือฮึ
เราก็จะให้ช่องทางติดต่อคนไข้ไว้ว่าจะเป็น LINE Facebook อีเมลอะไรแบบเนี้ย
อืม
ถ้าเขามีอะไรเขาได้ติดต่อเราง่ายง่ายง่ายขึ้นความง่ายนี่มันก็มีได้ประโยชน์กับทั้งคนไข้กับทั้งแพทย์ด้วยแหละ
ครับ ครับ
คนไข้ก็เวลามีผลข้างเคียงอะไรที่มันยังไม่ได้ถึงกับรุนแรงมากมันก็จะได้จัดการมันไปซะก่อน
อือฮึ
บางคนติดต่อแพทย์ยากอะไรอย่างเงี้ยก็บางทีก็กินยาจนผลข้างเคียงรุนแรงจนเกินบางทีก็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 ทำให้คุณภาพชีวิตคนไข้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่
อืม ครับเฉลี่ยอายุเราควรจะต้องเฝ้าระวังมะเร็งในช่วงอายุเท่าไหร่หรือยังไงครับคุณหมอ
อืม คือจริงๆมันถามว่ามะเร็งนะมันก็เกิดได้ในทุกทุกอายุนะจริงๆแล้วอะ
อือฮึ ครับ
แต่ถ้าอายุที่ยิ่งยิ่งสูงขึ้นอะโอกาสเป็นมะเร็งก็จะยิ่งสูงขึ้น
อ่าครับ
มันก็จะมีคำแนะนำในการตรวจเช็คหาพวกมะเร็ง
อือฮึ
ระยะแรกๆ
อืม
คือมันจะมาจากการศึกษาว่าการทำแบบนี้คนไข้จะหนึ่งลดโอกาสการเสียชีวิตจากโรคมะเร็งชนิดนั้นๆได้อย่างเช่นในผู้หญิงเนี่ยถ้าอายุสักยี่สิบขึ้นไปเนี่ยเราก็แนะนำว่าต้องเริ่มตรวจภายใน
ครับ อ่า
หาพวกมะเร็งปากมดลูก
ครับ
อายุสักสี่สิบก็เริ่มตรวจแมมโมแกรม
อือฮึ
ตรวจมะเร็งเต้านม
อืมอืม
ถ้าสักสี่สิบห้าขึ้นไปก็เริ่มส่องกล้องหามะเร็งลำไส้ใหญ่ส่วนผู้ชายก็เริ่มที่สี่สิบห้า
ครับ
ตรวจส่องกล้องหามะเร็งลำไส้ใหญ่สักห้าสิบขึ้นก็ลองเช็คพวกค่ามะเร็งต่อมลูกหมากสักนิดนึงคนที่สูบบุหรี่เยอะๆเขาเรียกว่าสามสิบ pack year ก็คือว่าสูบวันละหนึ่งซองทุกวันมามากกว่าสามสิบปีเพราะว่าการทำ ซี ที สแกน
อืม
Low dose ซี ที สแกน ดูปอด
อือฮึ
จะช่วยทำให้เจอมะเร็งปอดได้เร็วขึ้น
ครับ
อัตราการหายขาดสูงขึ้น
อ่าฮะ
ครับ
ครับผมคุณหมอครับแล้วอาการอะไรบ้างครับที่เราควรจะสงสัยว่าโอเคฉันมีอาการแบบนี้อาจจะเป็นโรคมะเร็งหรือเปล่านะ
อ่ามันก็จะมีทรายอยู่สัก
ครับ
เจ็ดแปด อย่างก็คือถ้ามีเนี่ยข้อหนึ่งก็คือมีแผลในปากที่ไม่หาย
ครับ
เจ็บในช่องปากผิดปกติเกินสามสัปดาห์อันนี้เป็นข้อหนึ่ง
ครับ อือฮึ
ข้อสองก็คือไอไอเรื้อรัง
อ่า
สามสัปดาห์ไม่หายหรือเสียงแหบ
ครับ
สามสัปดาห์ไม่หายอย่างนี้ต้องไปพบแพทย์
ครับ
ข้อสามก็คือกลืนการกลืนกลืนลำบากกลืนติดอาจจะเริ่มจากถ้าเป็นมะเร็งหลอดอาหารนะนะมันจะเริ่มจากกลืนของแข็งยากก่อน
อือฮึ
หรือถ้าเป็นมากๆขึ้นมันจะเริ่มกิน ของเหลวยากขึ้นอะไรแบบเนี้ยก็จะมีความความกลืนลำบากหรือกลืนแล้วมันเจ็บ
อา ครับ
ข้อสี่ก็อาจจะเป็นเรื่องของการขับถ่าย
อือฮึ
ที่ผิดปกติไป
ลำไส้ของเรา
อย่างเช่นเดิมเคยขับถ่ายได้ทุกวันเอ๊ะช่วงนี้ทำไมมันถ่ายยากถ่ายไม่ค่อยออกหรือท้องผูกสลับท้องเสียอะไรแบบ
ครับ
อันนี้ก็เป็นสายหนึ่งที่ต้องต้องหาหาหมอ
สามสัปดาห์ขึ้นไปเหมือนกัน
ทุกข้อสามสัปดาห์หมดบางทีถ้าเป็นแค่
โอเค
สามสี่ วันอย่าเพิ่งตกใจลองลองอาจจะลองแบบกินยาตามอาการหรืออะไรดูก่อนได้อ่า
<laughs> ให้ดูสักสามสัปดาห์ก่อนถ้าไม่ดีขึ้นค่อยมา
อ่า
พบแพทย์
มีอย่างอื่นก็เช่นเลือดออกผิดปกติ
ครับ
เลือดออกทางอุจจาระปัสสาวะหรือทางประจำเดือนที่มันผิดปกติอะไรแบบเนี้ย
อืม อือฮึ
มีอีกก็คือถ้ามีไฝหรืออะไรที่มันโตเปีลี่ยนผิดปกติอะไรอย่างเงี้ยอันเนี้ยก็ต้องพบแพทย์
ไฝฝ ครับ อ่าแล้วก็เรื่องของการตรวจสุขภาพก็เหมือนที่คุณหมอบอกไปก่อนหน้านี้แล้วจริงๆแล้วควรจะต้องตรวจทุกๆกี่ปีครับในการแบบ
อ่า
สมมุติว่าถ้าเราอยากจะตรวจหามะเร็งทั้งหมดในร่างกายของเราเนี่ยเราควรที่จะต้องตรวจกี่ปีเว้นกี่ปี
ก็ถ้าถ้าจากคำแนะนำอย่างเช่นการตรวจภายในเนี่ย
ครับ
เขาก็แนะนำว่าตรวจทุก สองถึงสาม ปี
สองสามปีฮะครับ
มะเร็งถ้าเต้านมก็ตรวจทุก หนึ่งถึงสอง ปี
ครับ
ส่วนส่องกล้องหามะเร็งลำไส้ใหญ่เนี่ยเขาก็แนะนำว่าตรวจทุก ห้าถึงสิบ ปี
อ่าอ่ะถามคำถามนี้ก่อนดีกว่าครับในทุกๆวันนี้พอผมได้มาสัมภาษณ์คุณหมอในเทปนี้แล้วเกี่ยวกับเรื่องของมีเคมีบำบัดมีเรื่องรักษาแบบมุ่งเป้า
อืม อืม
มีภูมิคุ้มกันบำบัดโรคมะเร็งยังน่ากลัวอยู่ไหมฮะ
ยังน่ากลัว
ยังน่ากลัว
มากอยู่
ครับ
เพราะว่าก็โรคมะเร็งก็ยังเป็นสาเหตุของการเสียชีวิตอันดับต้นๆของประชากรโลกนั่นแหละ
ครับ
ถามว่ามันมีวิธีอะไรที่จะทำให้เราลดความเสี่ยงมะเร็งที่สำคัญที่สุดเลยนะเรื่องบุหรี่
อือฮึ อืมบุหรี่
บุหรี่ไม่สูบอย่าไปสูบ
ครับทั้งคนที่สูบอยู่เลิกได้เลิกคนที่อยู่ข้างๆใครหนักกว่ากันฮะคุณหมอถ้าอย่างนี้
สูบด้วยแล้วคนที่ข้างๆเราก็แย่ไปด้วย ไม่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 เคยทราบนะแต่ว่าแย่ทั้งคู่ว่างั้นเถอะ
ฮะ แย่ทั้งคู่นะอ่าโอเคครับ
เออ คิดว่าคนสูบคงจะแย่กว่านะ
บุหรี่นี่คุณหมอให้อันดับต้นๆเลยนะ
อันดับหนึ่งมาเลยบุหรี่อันดับหนึ่ง
อันดับหนึ่งเลย โอเค
สองเหล้าไม่ดี
อ่าแอลกอฮอล์ทั้งหลาย
ไม่ไม่ไม่มี safe level นะ
ครับ
บางคนว่าวันละหนึ่งแก้ววันละสองแก้วอย่างเงี้ยไม่มีสำหรับโรคโรคมะเร็งนะ
อือฮึ
ไม่มี safe level ยิ่งยิ่งกินก็อัตราการเกิดมะเร็งก็จะสูงขึ้น
ครับ
อาหาร
อาหาร
อาหารการกินเนี่ยก็พวกที่ปิ้งย่างดำๆพวกเนี้ย
อือฮึ
พยายามเลี่ยง
ของมันของทอด
ของ processed meat
อ่าฮะ
ไส้กรอกหมูแฮม อะไรอย่างเงี้ยพวก process เนี่ย
ครับ อืม
เลี่ยงได้เลี่ยง
อือฮึ
อาหารที่มันๆอย่างเช่นเนี่ยพวกที่เขาเรียกว่ามี saturated fat สูงๆพวกเนี้ย
ครับ
ก็ก็เพิ่มความเสี่ยงมะเร็ง
อ่า
ความอ้วน
อืม
โรคมะเร็งไม่ชอบ
อ่าเพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าคนอ้วน มันมันมันอธิบายยากมันอธิบายยากเขาเขาเขาจริงเขาก็ไม่ได้
มีอาหารให้เขากินเยอะอะไรเงี้ยฮะ
มันมาจากการการเก็บสถิติว่าคนคนที่คนอ้วนโอกาสเป็นมะเร็งสูงกว่า
อือฮึ
คนน้ำหนักปกติ
อืมอืม
แล้วอัตราการถ้าถ้าเป็นแล้วอ่ะอัตราการเสียชีวิตก็สูงกว่าด้วย ฉะนั้นถ้าไม่อ้วนก็จะดีกว่า
อ๋อ ครับ
อืม
ออกกำลังกาย
มีอะไรอีกคนที่เออใช่
ครับ
คนที่ไม่ค่อยชอบออกไม่ค่อยชอบออกกำลังกายเนี่ย
อือฮึ
ไม่ดี
ไม่ดี
ไม่ดีมีอะไรอีกไวรัสบางอย่าง
อ่า
ไวรัสตับอักเสบ บี ซี
อ่าฮะ
ไวรัสเขาเรียก เอช พี วี
ครับ
พวกเนี้ยทำให้เกิดมะเร็ง ซึ่งมันมีวิธีป้องกันแหละ
อือฮึ อืม
เดี๋ยวนี้มันมีวัคซีน
ครับ
ถ้ายังไม่เคยฉีดวัคซีนก็ไปขอคำปรึกษา
อ่ากรรมพันธุ์
มีอะไรอีกอ่าใช่สำคัญเรื่องถ้าเรามีคนในครอบครัวที่มีมะเร็งหลายๆคนยิ่งใกล้ชิดเราเป็นคุณพ่อคุณแม่เป็นพี่น้องอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อือฮึ
ยิ่งมีหลายๆคนเนี่ยยิ่งต้องต้องปรึกษาแพทย์
อ่าต้องเฝ้าระวังต้องปรึกษาแพทย์แต่ถ้ามีคนเดียวก็ควรจะ
นะ อืม แล้วก็ คน คนเดียวก็อาจจะยังเฉยๆเพราะว่าคนเดียวก็มันมะเร็งมันเกิดขึ้นได้อยู่แหละ
อ่า
อืมถ้าคนเดียวเราก็กลับไปแผนเดิมคือมันจะมีคำแนะนำตามอายุ
ครับ อือฮึ
แต่ถ้ามีหลายๆคนในครอบครัวนี้อาจจะต้องเขาเรียกว่า intensive
ครับ
early screening หน่อย
อืมโอเคครับคุณหมอครับสุดท้ายครับมีอะไรอยากจะฝากถึงคุณผู้ชมครับให้ดูแลตัวเองยังไงให้ห่างไกลโรคมะเร็งครับ
อืม อย่างที่แจ้งไปเมื่อกี้แหละ
ครับ
ปัจจัยเสี่ยงทั้งหลายเลี่ยงได้เลี่ยง
อือฮึ
สังเกตอาการตัวเองว่าถ้ามีความผิดปกติอะไรที่แจ้งไปเหมือน เจ็ดแปด ข้อเมื่อกี้เนี่ย
อือฮึ
ถ้าเป็นเกินสัก สองสาม สัปดาห์ก็รีบปรึกษาแพทย์ดีกว่านะ
อืม
อย่าปล่อยจนแบบจนมันเป็นมากจนเกินไปคือถ้าเรามะเร็งเนี่ยถ้าเราเจอระยะแรกๆระยะหนึ่ง สอง สามนี่โอกาสหายขาดมันมี
มี
ครับ
โอเคนะครับใครที่ถ้าเกิดว่าไม่เป็นก็ขอให้สุขภาพแข็งแรงแต่ถ้าเกิดว่าเป็นแล้วก็มา
อืม แต่เป็นแล้วก็อย่าตกใจ
อย่าตกใจ
อ่าตั้งสติ
บางคนแบบจิตตกไงคุณหมอ
คือจริงๆเดี๋ยวนี้ก็จริงๆมะเร็งน่ะการรักษามันก็พัฒนาขึ้นมากนะ
ครับ
จากที่เดิมอยู่ได้สามเดือนหกเดือนเดี๋ยวนี้ก็เจอแค่อยู่ได้สามปีห้าปี
อือฮึ
หรือแม้แต่บางคนที่โชคดีมากๆอืม
ก็เป็นสิบปีนะคุณหมอ
ครับ
อืมอยู่ที่การดูแลตัวเองอะไรอย่างนี้ด้วย
ใช่ ครับ
วันนี้ก็ถือว่าได้ความรู้นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการดูแลตัวเองนะครับว่าเราควรที่จะใช้ชีวิตอย่างไรกินอะไรพักผ่อนแค่ไหนนะครับเพื่อที่เราไม่เสี่ยงต่อการเป็นมะเร็งหรือถ้าเกิดว่าใครที่มีคนใกล้ตัวหรือคนในครอบครัวถ้าเป็นมะเร็งแล้วเนี่ยนะครับมาหาคุณหมอมาปรึกษาคุณหมอนะครับเพื่อที่จะแพลนในการรักษานะครับว่าเราจะรักษาแบบไหนใช้เคมีบำบัดหรือ ยามุ่งเป้าหรือภูมิคุ้มกันบำบัดนะครับก็มาหาคุณหมอได้นะครับวันนี้ถือว่าได้ความรู้มากๆเลยนะครับขอบคุณมากนะครับคุณหมอคร
ครับยินดีมากัเลยครับ
บ คุณผู้ชมครับใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสุขภาพนะครับจะด้านไหนก็แล้วแต่นะครับสามารถส่งคำถามของคุณมาได้นะครับเดี๋ยวเราจะมาปรึกษามาคุยกับคุณหมอกันนะครับถามหมอนะครับฟังจากหมอเชื่อหมอเถอะถ้าไม่เชื่อหมอแล้วจะเชื่อใครเพราะเราไม่อยากให้ใครป่วยนะครับวันนี้ผมกับคุณหมอนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ